สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เรื่องเครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวันกับครูนีกันนะคะ หน่วยเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ เรามาเรียนรู้พยัญชนะภาษาไทย สี่สิบสี่ ตัวตามด้วยบทเพลง ตู้ไปรษณีย์กันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกันเลยเลยค่ะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก
ตู้ไปรษณีย์สีแดงสดใส มีอยู่ทั่ ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย ตู้ไปรษณีย์ สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย ตู้ไปรษณีย์ สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย ตู้ไปรษณีย์ สีแดงสดใส มีอยู่ทั่วไปตั้งไว้ข้างถนน ช่องรับจดหมายแบ่งไว้ไม่สับสน เพื่อประชาชนส่งข่าวถึงกันสะดวกสบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนะคะ เราไปเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสาร ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราสามารถนะคะ สื่อสารรับรู้ข่าวสารต่างๆได้หลายช่องทางนะคะ อย่างเช่น การรับรู้ข่าวสารจากโทรทัศน์นะคะ การสื่อสารผ่านทางโทรศัพท์นะคะ การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ การเขียนจดหมายส่งไปรษณีย์ การสื่อสารผ่านทางไมโครโฟนนะคะ การสื่อสารทางหนังสือพิมพ์ การสื่อสารผ่านตู้ไปรษณีย์นั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่เราได้จากการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะเด็กๆ ไม่ว่าเราจะเดินทางหรือไปที่ทำงาน ไม่ว่าจะขับรถ ก็ต้องใช้เครื่องมือสื่อสารเพื่อติดต่อสื่อสารผ่านทางช่องทางต่างๆ เช่นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ รวมไปถึงเครื่องมือสื่อสารต่างๆอีกมากมายนั่นเองค่ะ โทรศัพท์บ้านใช้อยู่กับที่ ใช้ตามห้างร้าน สำนักงาน โรงเรียน และที่บ้านนั่นเองค่ะ โทรศัพท์มือถือเราสามารถนำติดตัวไปได้ทุกที่ทุก เวลานะคะ สะดวกกับการใช้งานนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้อยู่กับที่ก็ได้ค่ะ เราออกไปในสถานที่ต่างๆ เราก็สามารถนำ มือถือออกไปใช้ได้นะคะ โทรทัศน์นะคะเด็กๆ ในปัจจุบันนะคะ มีการนำโทรทัศน์นะคะ มาใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารข่าวสารต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ และยังใช้เป็นเครื่องมือ ในการเรียนการสอนนะคะ เพราะว่าโทรทัศน์นะคะ มีเสียง มีภาพนะคะทำให้เกิดประโยชน์การเรียนรู้มากมายเลยค่ะ อย่างเช่นการดูสารคดี การดูคลิปวิดีโอ การทดลอง โดยผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งมีให้เราเลือกดูมากมายเลยนะคะ ไมโครโฟนนะคะเด็กๆ เรานำมาใช้ประโยชน์ต่างๆมากมายได้นะคะ ใช้ในด้านการสื่อสาร เช่นการนำมาบันทึกเสียง นำมาร้องเพลงคาราโอเกะ สัมภาษณ์พิธีกร และเด็กๆเคยได้ยินไหมคะ เสียงตามสายนะคะ ในโรงเรียนนะคะ คุณครูจะพูดคุยกับเด็กๆผ่านทางไมโครโฟนนั่นเองค่ะ ตู้ไปรษณีย์นะคะ เป็นตู้ที่ไว้สำหรับประชาชนเขียนจดหมายนะคะ ติดต่อสื่อสารกันนะคะ แล้วนำไปส่งในตู้ไปรษณีย์ และจะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ มารวบรวมนำเอาจดหมายนะคะ ไปส่งที่บ้านตามกำหนดนะคะ ในปัจจุบันก็ยังมีตู้จดหมายอยู่นะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ เป็นเครื่องมือสื่อสารอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สามารถนำเสนอข่าวสารนะคะ หรือรายละเอียดจำนวนมากได้นะคะ และสามารถทำได้เป็นประจำนะคะ ทุกสัปดาห์ ดังนั้นนะคะ เด็กๆสามารถติดต่อข่าวสารได้สม่ำเสมอและต่อเนื่องนะคะ หนังสือพิมพ์จะมีภาพประกอบช่วยดึงดูดความสนใจ และเราจะ พบเห็นนะคะ หนังสือพิมพ์นะคะ ตามร้านค้า ห้องสมุด หรือว่าภายในบ้านของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ได้รับรู้เกี่ยวกับประโยชน์นะคะ ของการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วรวบรวมใบงานนะคะ นำมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราพบปะกับคุณครูเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ